หนุ่มกรรชัยค่ะถึงขั้นประกาศเลยนะคะว่าถ้าแอฟทักษอรแต่งงานพร้อมใส่ซองให้ หนึ่ง ล้านบาทเลยค่ะช่วงนี้นะคะหัวใจของคุณแอฟทักษอรแน่นอนว่ากลายเป็นสีชมพูสุดๆเลยค่ะตั้งแต่มีนักแสดงรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์เข้ามาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ใช้คำว่าแฟนนะคะแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยจริงใจขั้นสุดพูดออกสื่อเลยค่ะว่ารอเรียกแฟนเมื่อไหร่นะจากนั้นน่ะเลื่อนจากแฟนปุ๊บติดจรวดเลื่อนเป็นภรรยาอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่กลัวในเรื่องของความรักต่างวัยด้วยค่ะล่าสุดในรายการสามแซ่บนะคะซึ่งมีแอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรเนี่ยก็มีการเชิญแขกรับเชิญมาแขกรับเชิญก็คือคุณแอนทองประสมค่ะที่งานนี้คาดว่าน่าจะโดนแซวเรื่องใส่ซองงานแต่งของหมากคิมนั่นแหละค่ะก็เลยพี่หนุ่มก็เลยพูดเลยบอกว่า ถ้าแอฟทักษอรแต่งงานเมื่อไหร่พี่เนี่ยจะใส่ซองงานแต่งให้เลยหนึ่งล้านบาทถ้าแอนไม่ให้พี่ให้เลยล้านหนึ่งประกาศแอฟทักษอรแต่งงานหนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลยไม่ต้องขอแอนเลยอ่ากรรชัยจ่ายให้เลยแน่นอนค่ะว่าทางด้านของแอฟนะคะบอกว่าโอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วคุณแอนทองประสมเขาเลยแซวๆว่าเออสงสัยต้องรีบแต่งแล้วล่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแซวกันมากมายเลยนะคะบอกว่าเซฟแล้วนะคะเป็นพยานให้ค่ะพ่อน่ารักค่ะรีบเลยนะคะแม่จรวดต้องมาแล้วค่ะความแซวกันคือน่ารักมากขอรับบทเป็นสักขีพยานค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ยินแบบนี้มานานแล้วได้ยินแบบนี้ทางหนุ่มนนกุลไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากจะให้เร่งติดจรวดอีกไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยฟินกับประโยคนี้มากเลยประโยคที่นนกุลบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนานหลายคนก็ยังติดอยู่ในหัวเลยค่ะเอาเป็นว่าแม้จะเป็นประโยคสั้นๆยอมรับว่าคลั่งรักไม่น้อยอ่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีหรือเปล่านะพี่หนุ่มรอใส่ซองแล้วค่ะ